เจ็บไหวเฮ้ยหมอมีผัวแล้ว อยากหาคนไม่มีผัวว่าอยากเจอจริงๆไหวเฮีย เซียนว่ะตัวเนี้ยยังออกรบ กูจะได้เอามานั่งหน้า stream เหมือนไอ้หมึกด้วยเนี่ย ฮัลโหลครับ
ครับพี่
ไปยัง
นี่อยู่ร้านกับกำลังจะตีกับอีกแก๊งหนึ่งครับ ได้
อ๋อเล่นอยู่เหรอ
แป๊บนึง
ได้ อือหือไอ้ป้าตื่นแล้ว มันโพสต์ว่าสำหรับใครที่งงมันบอกมันจะพัก มันบอกมันจะพัก มานี่ดิ ทำไมควันมันออกจากปากเองวะคนดูเป็นเพราะอะไรวะ
ว่าไงพี่
ฟ้าจะยุบเหรอ
อะไร
ฟ้าจะพักเหรอ
ใช่
พักทำไมอ่ะ
อะไร พอพี่ stream อยู่ผมไม่อยากพูดผมเบื่อ
เบื่ออะไรน้อง
พี่ตอดพี่ตอด ตอด
มึงเข้าเมืองมาหน่อยมาหาพี่หน่อยไม่ได้หรอ
เอามือขี้เกียจเข้าแล้วขี้เกียจเล่น
จริงแหละ โกรธอะไรพี่ไหมนี่
ไม่ได้โกรธแค่ขี้เกียจเล่นเฉยแก๊งผมมันอยากพักกันมันเหนื่อย มันพักกันเยอะ
เอางี้ไหม เดือนหน้า วันที่10เดือนหน้ามึงกับกูลุยสองหาใหม่เลยเอาไหม
<laughs>
ซื้อเก้าอ่ะ
โอ้มันเหนื่อยพี่เริ่มใหม่อ่ะมันเหนื่อย
เอ้าก็ไม่เห็นเหนื่อยเลยมันก็เป็นเมืองสุดท้ายแล้วเนาะหาใหม่ไม่เป็นไร
ลุยใหม่อะไรแล้ว SMD พี่อ่ะ
ลุยใหม่
<laughs> จะล้มใหม่เหรอ
มอบฮะ ไม่ก็ให้ยกทำแทนไง
<laughs> หมายถึงพี่จะทำแก๊งใหม่เหรอ
เออ
<laughs> แย่อยู่นะ
เอาไหม
เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้พี่
แต่มาว่าจะมาเล่นกับฟ้ายังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
ไม่แก๊งผมมันอยากพักกันแล้วทำไงล่ะ พวกเวทพักหมดเลยมันทำงานไง ปืนผมออก10กว่าคนน่ะ
งั้นไอ้ยกมันไปหามึงเลยนะกูบอกก่อนนะถ้ามึงอย่างเงี้ย เอาไปเอามึงเลยนะ
โอ้มันมามัน ก็ให้มันมาว่า ก็เหลืออยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันน่าจะออกกันอีกเกือบ10น่าจะเหลืออยู่ประมาณในสล็อตน่าจะเหลืออยู่20คนมั้ง มันเหนื่อยกันพี่ ง่ายๆเลย มันฝืนมานานแล้วตั้งแต่พวกไอเวทเข้ามาจริงๆตัวพวกมันเองมันก็ติดงานแหละแต่ว่าก็ยังฝืนขอให้มันอยู่ต่อไง เออ
อืม
นั่นแหละมันฝืนมานานแล้วมันฝืนมานานมากๆแล้ว ก็เลยเอาพักก็พัก ปืนออกเป็น10อะพี่มันไม่ไหวหรอกมานั่งเริ่มดันใหม่อะ
อืม มึงจะไปอยู่แก๊งอะไรเนี่ย
น่าจะพักก่อนพี่ค่อยว่ากัน
เดี๋ยวได้สล็อตขายไหม
ไม่ขายผมจะถือคนเดียว4 คัน
อือหือ
ของกงของแก้งเอาง่ายๆคือผมถือไว้หมดอะ
แล้วฮังเลออกไหมตัวจี๊ดฮังเลอ่ะ
<laughs> พี่ก็ไปดูรายชื่อว่ะไปก่อนเลี้ยวอ่ะริ้วริ้วริ้วอ่ะ
มึงปล่อยเขาไปได้ไงอ่ะ
พี่จะเอาไปอยู่SMD ไหมล่ะ
ไม่เอาไว้ก่อนเลย
<laughs> น่ะพรุ่งนี้อีกแล้วเขาได้ยินเขามาเสียใจ
เอาไอ้เหี้ย SMD มันจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่ให้เขาไปอยู่แก๊งที่มันโหดๆเถอะอย่ามาอยู่เลยฮังเลอ่ะ
อืม ไม่เขาก็ติดงานจริงๆเขาไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรอก
อืม
แก๊งผมมันฝืนมาเป็นเดือนแล้วมันจริงๆมันทำงานกันหลายคนเราต้องมานั่งตามคนเข้าเมืองมันหลายอย่าง
เข้าใจ
อืม
แล้วช่วงนี้เห็นไม่เห็นฟ้าเข้าเลยก็คือฟ้าเหนื่อยถูกไหม
มันไม่เชิงเลยหรอกพี่มันเหนื่อยเรื่องมันเซ็งเรื่องคนด้วยพี่ส่วนหนึ่งอ่ะ มันทำงานกันหลายคนไง คือตอนแรกพวกไอเวทเข้ามามันยังไม่ได้ติดปัญหาเรื่องงานหรืออะไรไง
อืม
เออแต่ตอนหลังมาพอติดปัญหาเรื่องงานทีเนี้ยพอเข้าเมืองกันแบบมากัน20 กว่าคนอย่างเงี้ยแม่งตามกันไม่ได้แม่งก็หงุดหงิดก็มานั่งด่ากันอีก ปวดหัวเปล่า
โหพี่ชายไม่เจอนานโหดโหดโหดมากเลยพี่ชาย
มันก็ไม่เห็นฟ้า
ๆจริงๆมันมีแต่ส่วนหนึ่งมันก็มีเรื่องอื่นอีกแต่ว่าผมไม่อยากพูด
เอาหลักๆอ่ะที่ออกไปนี่มันไม่เกี่ยวกับพี่ใช่ไหมพี่ไม่รู้สึกผิดไง
ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวพี่
อืม
ค่อยคุยกันก็ได้พี่
อยาก
หลักๆมันไม่ได้เกี่ยวกับพี่เลยไม่ได้เกี่ยวกับพี่เลยบอกไว้ก่อน
ถ้าชนะ AMD ได้นี่ก็ยังจะเล่นต่อไหม
จริงๆมันก็จะเป็น story สุดท้ายอยู่แล้วแหละพี่ แพ้ชนะไม่เกี่ยว
อืม
อืม เพราะว่าจริงๆพวกไอเวทอะมันจะพักอยู่แล้ว ตอนแรกผมยังคุยกันเลยเนี่ยว่าจะศาสตร์กับไดมอนเฮดก่อนไหมเราค่อยไป
เออ
ตอนแรกอะ เพราะว่าของมันก็เหลือเยอะไง
เล่นกันได้นะมันจะไม่เหงาไอ้50 50 60ใบก็คือเล่นอะหรือว่าเล่นวันเดียวก็ได้ใช่ไม่ต้องหลายวันวันเดียว
เล่นวันเดียวอะไรพี่ไม่เคลียร์คนออกสล็อตไปแล้วก็ตอนแรกอะผมนั่งคุยกันอยู่เมื่อวานบอกว่าจะสาดกับไดมอนเฮดก่อนไหมก่อนพักแบบจะได้ไม่เสียแบบไม่เสียดายของที่ส่งกันมา
อืม
แต่มันบอกไม่เอาไม่อยากเล่น โอเคก็ตามนั้น
และไอ้นั่นยังอยู่ไหมที่มันอยู่แก๊งแฟนทอมอะ เสียงแหลมๆอะ
ใครวะพี่
ไอ้ไม้อะ
ไอ้ไม้มันอยู่เทีย
ไม่ใช่อีกคนนึงอะ
แม็กเหรอ
อืม
อยู่ ก็อยู่ตลอดอะ ตัวนั้นเพชรนะบอกเลย
พี่ต๊อดปะ
อยู่ตลอดอะ24อะ อยู่24อะตัวเนี้ย
แล้วจะเอาไงต่อปะยังไงต่อ ไม่เล่นจริงๆหรอ
มันต้องใส่รีวายไปไหนมาเนี่ย
อยากพักกันด้วยพี่ ตรงนั้นผมก็ไม่สามารถ บังคับอะไร
อยู่
ตรงนั้นได้
พี่ถ้าซ้อมบอกผมนะ
มาหน่อย
หามึงต้องนาน
มีคนที่แบบว่า
แต่ตอนพี่ตามผมไม่อยู่ตอนนั้น
มีคนที่แบบว่าออกแก๊งไปแล้วแบบ ไม่มีไฟปะ
ออกแก๊งไปแล้วไม่มีไฟเหรอ
เดี๋ยวพี่เพิ่มไฟให้มันเอง
<laughs>
มีไหม พี่อยากตั้งชื่อแก๊งใหม่อ่ะ จักจี้อ่ะ
ชื่อแก๊งอะไรนะ
เจเจอ่ะจักจี้
ฮัลโหลเจเจนี่มาคู่อาร์เลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ เอาไหมชื่อแก๊งแจ็คกี้กันไหมล่ะ
มันถามว่าในบางส่วนอะเท่าที่คุยกันอะมันจะเหลือแค่ ไม่เอาจริงไม่ถึง5 คนที่ยังอยากเล่นอยู่อะที่เหลือมันพักหมด ที่เหลือมันพักหมด
ก็เขาเริ่มโตกันแล้วเนาะเขาก็ไปใช้งานทำเงินเอาข้างนอกแล้วอะเงิน
มันทำงานทำอะไรกันด้วย มันฝืนมานานแล้ว
เอาฟ้ามาเอ็มดี เอาฟ้าเอ็มนี่ไม่ได้หรอกไอ้ฟ้ามันห่วงสมบัติมันพวกรถประมูลอะ
<laughs> ไม่แต่อาจจะทหารรับจ้างก็อาจจะมีทหารรับจ้างแต่ว่าก็ต้องหาคนมายืนสล็อตไว้เพราะว่าสภาเขาไม่เดี๋ยวต้องรอไปคุยสภาพรุ่งนี้ก่อนเพราะเสียดายเรื่องบ้านด้วยอะไรด้วย
อืม
ผมไม่อยากโดนยึดบ้านเผื่อแบบเผื่อคิดจะกลับมาทำมันก็ยังอยู่ไง
อืม
นั่นแหละ ไม่อยากให้เสียตรงนั้นไปด้วย
แต่มันไม่มีสายฟ้าอยู่ในเมืองมันก็แบบแปลกๆนะ
ขอพักก่อนพี่
แล้วมึงจะไปทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
มึงดูดิกูอยากพักจะตายเนี่ยสุดท้ายคนดูก็บอกให้มาเล่นนะ
<laughs> ไม่ของผมไม่เหมือนพี่มันต่างกัน
มันไม่ต่างหรอกมันเหมือนกัน
เอาเป็นว่า ลงโกค่อยคุยก็ได้พี่มันจริงๆมันมีมากกว่านั้น
มึงกับกูลุยสองไหมล่ะมึงกับกูลุยสองไหมล่ะ ก็เปลี่ยน
สองไว้พี่มันยากนะผมบอกเลยนะมันไม่ใช่แบบเมื่อก่อนที่แบบตอนเรามาตอนแรกแล้วแก๊งมันยังไม่ได้เติบโตกันในเมืองนะเว้ยตอนนี้แก๊งมันไปไกลกันหมดแล้วมันตามยากพี่
มึงยังไม่ได้ลองเลย
น่ะ ร้านอีกอะ
อ่ะถามคนดู คนดูครับคนดูคิดว่าถ้าผมไก่ฟ้ารันแก๊งใหม่อะคนดูว่าไปรอดไหม มันจะได้มีหลายๆแก๊งในเมืองไงน้อง ทำไมที่อื่นเขารันหลายแก๊งได้อะทำไมมึงไม่ลงมือทำอะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้พี่ เขาอยากทำอ่ะก็ค่อยว่ากัน ยังไงสล็อตรถประมูลหรืออะไรยังไงมันก็ยังอยู่กับผมอยู่ดีพวกของ
ก็ฮิโรชิ
แต่ใจผมอะที่ผมยังไม่อยากออกสล็อตอะผมจะคาไว้เพราะว่าส่วนหนึ่งเผื่อแบบอยากกลับมาทำไง
ฮิโรชิมึงให้น้องยืมใครไอเจอาร์ทำมันก็ได้
โอ้มันทำไม่ได้หรอกพี่
เอ้า
มันติดงาน
กูก็ให้ไอ้หมึกไอ้ยกคุมแทน กูบางทีกูก็ออกมาทำเนี่ยเอาไหม
โอ้ พี่แล้วผมบอกเลยมันงอมนะมันงอมกันจริงนะ
เอ้ยมันโตกันแล้วมันงอมเฮียอะไรมันก็ต้องแบบหาอะไรใหม่ๆทำดิจะไปอยู่ลูปเดิมมึงอยู่มันก็ยังงอมอยู่เหมือนเดิม ถูกไหม
อืม
เราไม่ได้ย้ายเมืองจำไว้เราก็ยังอยู่ในเมืองแค่คนละแก๊งเราก็หาอะไรเล่นๆใหม่ แปลกใหม่คนดูมันก็เข้ามาก็จำเจอยู่เหมือนเดิมมันคนดูบางทีมันก็เปื่อยเนาะคนดูเนาะ เออ
อืม
ไปเรเบลก่อนพี่ไปเติมของไหมเรเบล
แต่ผมบอกนะคนที่จะงอมมากที่สุดคือพี่เปานะผมบอกเลยนะ ถ้าพี่ไปทำแก๊งใหม่อ่ะ
ไม่ใช่ เอาเขาไปด้วย ขอแค่คนเดียว
<laughs>
ไอ้เหี้ยแก๊งเราก็ต้องมีเขาดิ
แล้ว MD อยู่ไงอ่ะไม่ผมบอกเลยนะ MD ที่ไม่มีพี่กับพี่เปาเท่ากับแตกนะผมอันนี้ผมพูดไว้เลย จริง
ทำไม
ๆพี่พูดเหมือนคนในแก๊งที่มันขยันส่งเงินกันอะ
เอาขยันส่งถามเขาดูดิ น้องๆมีของกันทุกคน
ก็ดีงั้นอ่ะ
มึงกูเปา ลุยสาม
<laughs>
สร้างเป็นเทียซิล สร้างเป็นเทียซิลไว้ อยากกลับมาเล่น MD ก็ได้มา ถูกไหมล่ะมีหลายแก๊งด้วย
อืม นั่นแหละพี่โอเคเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวพี่ลงเต็มเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้พี่
อยากทำมาหน้า
ไม่ผมจะบอกเหตุผลพี่
อ๋อ
ไอเรื่องทำไม่ทำอ่ะค่อยว่ากันเพราะว่าไงคนในแก๊งผมมันก็ยังมัน
โอเคสู้ๆน้อง
ผมก็ไม่อยากเสียตรงนี้ไปอ่ะเออโอเคพี่
โอเค พูดเล่นนะคนดูผมพูดเล่นผมอยากให้มันมีกำลังใจในการเล่นเฉย
คนไหนรับเพชรครับผม รับเพชร100 เพชรใช่ไหมครับ
ผมรับ
พี่มีกระสุน5 แม็กป่ะขอซื้อหน่อยดิพี่
เลขอะไรครับ